ในที่สุดมาเรียบร้อยอยู่ในมือกันแล้วนะครับ นี่คือการ์ดจอที่หลายคนพูดถึงกันเยอะมาก นั่นคือเจ้าตัว AMD RX 9060 XT นะครับ ตัวนี้เป็นของทาง ASRock ในรุ่น Steel Legend รุ่นที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าแรงทรงพลัง ราคาโคตรดี ดีแบบลูบหัว ว่าไง 60 หลานเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับแหมหลังจากจบงาน Computex ไปนะครับ ผมก็ไปหิ้วการ์ดตัวนี้นะครับ มาจากไต้หวันแบบโดยตรงเลยแบบจบงานปุ๊บ ไปดึงการ์ดจอมาจากป้าลิซ่านะครับหยอกหยอกหยอกไปยืมจากทาง ASRock มาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งใบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าราคาโคตรดี ผมขอพูดราคาตั้งแต่ตอนเปิดคลิปเลยนะครับ ผมยังไม่มั่นใจนะว่าตัว ASRock ตัวนี้จะเป็นตัวถูกสุดหรือเปล่า แต่ผมขอพูดตัวถูกสุดไว้ก่อนเลย เขาจะมีออกมา 2 เวอร์ชันครับ เวอร์ชันที่เป็น RAM 8 GB เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 11,490 บาทนะครับ แต่ถ้าสมมติเป็นเวอร์ชัน RAM 16 GB ในวันนี้ที่เราจะทำการทดสอบเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 13,490 บาท โดยอย่างตัว Steel Legend ตัวนี้นะครับ มันเป็นการ์ดจอ 3 พัดลม ราคาอาจจะอยู่สักประมาณ 14,000 นิดๆ อะไรประมาณนี้หรืออาจจะอยู่ประมาณสัก 13,990 ซึ่งราคาวันขายจริงเนี่ย เดี๋ยวรอผมติดใต้ description ไว้ให้นะ เพราะว่าวันที่ผมถ่ายทำเนี่ย ได้การ์ดจอมาแบบสดๆ ร้อนๆ เลย ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าได้ลอง test แล้วการ์ดจอใบนี้ไม่คู่ควรที่จะแบบเอาไปเทียบกับ 5060 ดีไหมเอาไปเทียบกับ 5060 Ti น่าจะดีกว่า แต่ก็ความแรงมันจะสู้ได้ไหม เดี๋ยวรอดูการทดสอบในวันนี้ละกันนะครับ ตัวนี้เรามาดูกันนะครับ เป็นตัว Steel Legend Overclock Edition นะครับ 16 กิกเอาจริงๆ 8 กิกก็มีแต่คิดว่าเข้าไทยน่าจะเน้น 16 กิกมากกว่า เนื่องจากว่ามันเล่นเกมในยุคปัจจุบันได้ดีมากกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ครับ Key Feature ของเขาก็จะมีบอกนะครับ เป็น RDNA 4 นะครับ มี 32 Compute Core รองรับตัว Fidelity FX Super Resolution นะครับ แล้วก็การ์ดจอใบนี้ขอ Power Supply 550 วัตต์พอไม่จำเป็นที่ต้องใช้ 650 วัตต์นะครับ ในส่วนตัวนี้ครับ RAM 8 ครับ แล้วก็ Recommend RAM System อยู่ที่ 16 กิกซึ่งผมมองว่าคนจะใช้การ์ดจอระดับเนี้ย 16 กิกขั้นต่ำ 32 ถึงว่ากำลังดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Key Feature ของการ์ดจอ Steel Legend ครับ รองรับตัว Polychrome Sync นะครับ ก็ sync ไฟ RGB ได้ แล้วก็เป็นแบบ 3 พัดลมนะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ Metallic Back Plate นะครับ ก็จะมีการเสริมความแข็งแรงเอาไว้ให้ ตัวนี้มี Super Alloy Graphic Card สำหรับตัวโช้คภาคจ่ายไฟ พัดลมเขาบอกว่าถ้าไม่ร้อนมันจะไม่ทำงาน 0 เดซิเบลนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวใบพัดออกแบบมาใหม่อย่างดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก Key Feature ฟังก์ชันต่างๆที่ ASRock ใส่เข้ามาสำหรับเจ้าตัว Steel Legend ตัวนี้ ไหนลองแกะออกมาดูกันสักหน่อยสินะครับ โอ้โห กลิ่นของใหม่นี่มันหอมจริง ๆ นะครับ นี่ครับ คู่มือต่างๆ ภายในกล่องก็จะมีมาให้นะครับสำหรับ user manual วิธีในการประกอบต่างๆ แล้วก็แกะการ์ดออกมาดูตัวจริงกันดีกว่า ผมบอกได้เลยครับว่าผมแอบลองเล่นมาหมดแล้วแหละ แรงขิงขิงหลายข่อยยังมีออยอะครับผม ต้องบอกอย่างนี้ เมื่อก่อนผมอาจจะบอกว่า AMD ไม่เก่ง Ray Tracing นะครับ แต่ถ้าเกมใดก็ตามทีที่มันรองรับ FSR 4 เกมนั้นเปิด Ray ได้โหดมากนะครับอ่ะเรามาดูหน้าตาตัวการ์ดกันนะครับ ตัวการ์ดจอใบนี้เป็นการ์ดจอ 3 พัดลมนะครับ ใบพัดหันไปทางทิศทางเดียวกันทั้งหมดนะครับ ตรงกลางเป็นโลโก้ ASRock นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโลโก้ Steel Legend นะครับ ในส่วนด้านข้างครับ มีโลโก้ Steel Legend อยู่ตรงนี้ครับ พร้อมทั้งคำว่า Radeon นะครับ ก็ดูเป็นการ์ดจอตามปกติทั่วไป ช่องเสียบไฟเลี้ยงตัวนี้จะยังคงเป็นแบบ 8 pin นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมาตรฐานใหม่ AMD บอกว่า power supply เก่าก็ใช้ได้ เราจะไปเปลี่ยนหัวทำไม หัวเนี่ยทนกว่าไม่มีไหม ก็จริงนะครับผม <laughs> แล้วก็ในส่วนตรงนี้ครับเขาก็จะมีในส่วนของตัวสวิตช์ที่เอาไว้เปิดปิดไฟ RGB ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าสมมติคุณรำคาญและขี้เกียจไปลงซอฟต์แวร์ สามารถเลื่อนสวิตช์ตรงนี้ในการปิดเปิดในส่วนของตัวไฟ RGB ได้เลยด้านหลังตรงนี้ครับ ช่องสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ แต่ละพอร์ตแต่ละพอร์ตแต่ละพอร์ตนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว HDMI 1 ช่อง Display Port 2 ช่อง ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อสังเกตหนึ่งอย่างโดยปกติเนี่ยการ์ดจอทั่วๆไปเนี่ยจะมีช่องต่อออกสู่หน้าจอด้วยกันทั้งหมด 4 ช่องด้วยกันนะครับ แต่ว่าใบนี้เหลือแค่ 3 เท่านั้นนะครับ Display Port 2 แล้วก็ HDMI 1 เนาะอันนี้ก็โดนตัดไป Backplate ด้านหลัง ดูเท่ดูดีจริง ๆ PCB สั้นแค่นิดเดียวนะครับ ที่เหลือมันเป็นในส่วนของตัว Heatsink เนาะแล้วก็ในส่วนตรงนี้มีการเจาะเพื่อให้มันสามารถระบายความร้อนออกไปได้ แล้วก็ในส่วนด้านหลังตรงนี้ครับ จะมีในส่วนของตัวที่เอาไว้ยึดค้ำการ์ดจอได้ นี่ก็ปรับเป็นหน้าตาของเจ้าตัว ASRock Steel Legend ตัวนี้ ซึ่งวันนี้ในการทดสอบผมจะเอาไป test กับเมนบอร์ด X870E TAICHI นะครับ แล้วก็ใช้ CPU ตัวที่เป็น Ryzen 7 9800 XTD นะครับ มันจะเป็นยังไง เราไปติดตั้งบน Test Bed แล้วเราไปดูสเปค System ในการทดสอบวันนี้ แล้วไปลองดูกันเลยครับ ไป มาเรามาดู System ที่เราจะทดสอบกันสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นตัว Ryzen 7 9800 X3D นะ ก็เป็น CPU ที่เล่นเกมแรงที่สุดนะวันนี้ของ AMD นี่แหละ แล้วก็เมนบอร์ดจะใช้เป็นตัว X870E TAICHI เลยก็คือรองรับ PCIe 5.0 การ์ดจอมัน 5.0 มันจะได้แบบทำงานได้เต็มที่นะครับ ในส่วนของตัว RAM DDR5 32 GB bus 6,000 ตาม Expo ของตัว RAM เลย แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิกการ์ดตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันที่ผม test เนี่ยการ์ดจอมันยังไม่วางขายเป็นอาทิตย์ ตัวนี้มันยังไม่มีอัปเดต มันยังเป็นตัว 26.65 มันยังเป็นรุ่น 2.65.1 อยู่ มันเลยทำให้อ่านข้อมูลการ์ดจอไม่ได้นะ ก็ได้แค่บางอย่างอ่ะ มันก็คือ RX 9060 XT GPU อยู่ที่ 7,590 นะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ ASRock นะครับ มีค่า shader เนี่ยอยู่ที่ 2048 ด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็น RAM GDDR6 RAM การ์ด 16 กิก อย่างที่บอกมันมี 2 เวอร์ชันเวอร์ชัน8 กับเวอร์ชัน16 นะครับ ตัวนี้ก็ 13,000 นิดๆ bandwidth 322 ด้วยกันนะครับ ในส่วนตรงนี้ GPU clock มันอ่านไม่เห็นเห็นแค่ Memory แล้วก็ driver วันที่ผม test เนี่ย เป็นเวอร์ชัน beta ดังนั้นถ้าเกิดมันวางขายแล้ว การ์ดจอใบนี้มันจะแรงมากกว่านี้นะครับ เพราะว่านี่มันยังเป็น driver beta อย่างแรกเลยสิ่งที่ผม test มานะครับ แล้วรู้สึกตกใจนะครับ Fire Strike กับการ์ดจอราคา 13,000โอ้โห เกินไป 33,279 แต้ม ถามว่ามันแรงขนาดไหนใช่ไหม อันนี้ผมลองกดเข้าไปดูเว็บของตัว 3D Mark นะครับ เขาบอกว่าคอมพิวเตอร์ของผมอะความแรงเนี่ยอยู่ในคอมช่วง Gaming PC ในปี 2023 อยู่ที่ประมาณนี้อยู่ในช่วง 95%ได้คะแนนถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ แล้วผมก็เลยลองดูข้อมูลที่มันเป็น Gaming PC 2023 นะครับ ที่มันเป็นคอมแบบเล่นเกมจริงจังเลย ใช้ Ryzen 7 7700X ในการทดสอบ การ์ดจอ 4070 ในการ test ได้อยู่ที่ 37,000 เฮ้ย ใบนี้แรงเกือบเท่า 4070 เลยนะ แล้ว 4070 ใบเท่าไหร่นะครับ ราคา 4070 แพงกว่ากันค่อนข้างเยอะ แต่การ์ดจอใบนี้พลังดิบเนี่ย แทบจะตบชนกับ 4070 แล้วถ้าสมมุติผมลองดูในส่วนของตรงนี้นะ ถ้าเป็น High End PC RX 7900 XT อันนี้จะอยู่ที่ 47,000 ก็ประมาณนี้ อันนี้ในส่วนของตัวคะแนนพลังดิบ เดี๋ยวเราไปลอง test เกมกันดูครับป่ะ ลองดู Black Myth Wukong กันนะครับ วันนี้ผมจะลอง test แบบ 2K ไปเลย เราจะไม่รอ Full HD กันนะครับ 2560คูณ1440 นะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ใช้ FSR มีการเปิด Frame Gen เอาไว้นะครับ แล้วก็ Super Resolution Auto อยู่ที่ 75 ด้วยกัน Ray Tracing ปิดนะครับ แล้วก็ Graphic Preset ผมลอง Cinematic ดูนะครับ ลองดูว่า Black Myth Wukong กับการ์ดจอ 13,000 นิด ๆ จะไหวหรือเปล่า เปิดมาครับ 60-70 กว่า frame rate นี่คือการ์ดจอราคา 13,000 จริง ๆ นะ คือแบบแรงแบบแรงมากนะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของตัว Frame Gen ด้วย แล้วก็ใช้ในส่วนของตัว FSR ด้วย แล้วอย่างที่ผมบอกตอนนี้คือผม test แบบ 2K ไม่ได้เป็น Full HD นะครับ ข้อดีของการ test แบบ 2K แล้วลอง test ให้ดูอย่างเงี้ยคือแรมการ์ดครับ ตอนนี้ใช้อยู่ 9.8 กิก แต่การ์ดจอใบนี้มัน 10 กิก16 กิกไง เนี่ยดู มีกินแรมไปที่ 10 กิก แต่ยังเล่นได้ลื่นๆ ดังนั้นถ้าสมมติการ์ดจอใบไหนที่แรมการ์ดมันแค่ 8 กิกเนี่ย มันอาจจะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ในราคา 13,000 เท่ากัน โอ้โห สุดยอด เรื่องของการกินไฟการ์ดจอใบนี้ 180 วัตต์ อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ดังนั้น power supply ทั้ง system ทั้งระบบเนี่ย ขอสัก 550 วัตต์ 650 วัตต์ แค่นี้ก็เหลือแล้วเนี่ย อาจจะมีไป 190 นิดๆ ก็ตีไปว่าการ์ดจอใบนี้กินไฟอยู่ที่ 200 วัตต์ด้วยกันนะครับ อันนี้อุณหภูมิการ์ดเย็นมาก 52-53 องศา ในส่วนของตัวพวกภาคจ่ายไฟเม็ดแรมอยู่ที่ประมาณ 73 องศาด้วยกันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว CPU วันนี้ผมใช้เป็นตัว XTD เนาะ มันก็วิ่งอยู่แค่เนี้ย20 กว่าเปอร์เซ็นต์ frame rate 60 กว่า 70 กว่า 2K Black Myth Wukong อันนี้ถือว่าแรงมาก ถ้าสมมุติคุณจะเล่นแบบ Full HD ผมคิดว่าได้100กว่าเฟรม แต่ถ้าสมมติการ์ดจอใบนี้ผมมองว่ามันเป็น segment สำหรับ Full HD แหละ แต่ถ้าคุณอยากจะเล่น 2K คุณซื้อ 16 กิก ถ้าคุณอยากเล่น Full HD คุณซื้อ 8 กิก save ตังค์ได้อีก 2,000 บาท แต่แค่นี้ก็ถือว่าแรงมาก เดี๋ยวรอดูสรุปเฟรมกันว่าได้เท่าไหร่กันครับ เอเวอเรสเกมนี้นะครับจะอยู่ที่ 68 frame rate ด้วยกันกับความละเอียด 2560คูณ1440 ปรับแบบ Cinematic ถ้า Full HD ผมว่ามี100เดี๋ยวลองต่อกับเกม Mon Hun Wild กันนะครับ เราจะปรับเป็นแบบ 2560คูณ1440 เช่นเดิม แล้วก็กราฟิก Ultra ไปเลยนะครับ เปิด AMD FSR ซึ่งรองรับเรียบร้อย 4.0.1 นะครับ อันนี้คือ FSR นี่เปิดมา โอ้โห ไม่ต้อง test Full HD แล้วละมั้ง ปรับสุด 135 เฟรมสำหรับ Mon Hun Wilds อันนี้คือโหดเกินไปนะครับ แล้วอยากจะโชว์ตรงนี้ครับ ขิงข่าตะไคร้แรมการ์ดจอใช้ไปที่ 15.1 กิก เดี๋ยวนะ แล้วงี้การ์ดจอที่ใบแรม 8 กิกมันจะไปอยู่ยังไง ต้องบอกเลยว่าให้แรม 16 กิกมาเนี่ย เหมาะสำหรับเล่น 2K โคตรๆคือมอนฮันนี่แบบ โอ้โห 190 เฟรม ลื่นเกิน โอ้โห การ์ด run เต็ม 53 องศา 100 180 วัตต์ โอ้โห โอ้โห CPU 36%อันนี้คือใช้แรมเครื่องประมาณ 18 19 กิกนะ คือบอกเลยว่าฉีกมุมมองภาพเดิมๆสำหรับการ์ดจอราคาหมื่นกว่าบาท 11,000ถึง 13,000ประมาณเนี้ย อ่ะ อันเนี้ยคือแบบ โอ้โห จะบอกว่าตบ 5060 Ti ก็ดูเกรงใจ จะบอกว่าตบ 5070 เลยไหมมันก็น้ำท่วมปาก เอางี้ไว้เดี๋ยววันไหนผมต้องจับ VS กันแบบให้เห็นชัดๆกันไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกันที่เม็ดเงินราคา 13,000ได้ตัวนี้ได้แรม 16 กิก เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ ก็เดี๋ยวรอดูตอนมันสรุป frame rate ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาลอง test แบบ Full HD ด้วยว่ามันจะได้เท่าไหร่ อ่ะ ไปดูสรุป frame rate กันครับ ออกมาเรียบร้อย เอเวอเรจ131 เฟรม โอ้โห โคตรเยอะ อันนี้ได้ excellent เลยนะ ก็คือแบบ เรียกว่าการ์ดใบนี้เล่นมอนฮัน 2K ชัวร์ลื่นล้านเปอร์เซ็นต์ ใช้คำพูดว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองแบบ Full HD ดูดีกว่าว่ามันจะได้สักกี่เฟรมกันปะมาลองปรับเป็นแบบ Full HD เรียบร้อยนะครับ ส่วน Graphic Setting ทุกอย่างผมจะยังคงเปิดเหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมเห็นก็คือแรมการ์ดขนาด Full HD ยัง 10 กิกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูดีกว่าว่ามันจะไปได้สักเท่าไหร่กัน นี่ 180 โอ้โห สุดจัด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแอบช็อกก็คือแรมการ์ดครับ ยังคงใช้ไปที่ 14.7 กิกอยู่ดีนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเกม Mon Hun Wilds เนี่ย ถ้าจะเอาแบบให้จบๆ ให้ลื่นๆ ให้จริงจังเลยนะ แรม 16 กิกคือดีที่สุด ไม่จำเป็นว่าแบบ Full HD ต้องแรม 8 กิกนะ Full HD ผมก็มองว่าแรม 12 กิกคือแบบก็ค่อนข้างน้อยอ่ะ 16 กิกเนี่ยกำลังดีที่สุดแล้วนะครับ โอ้โห ไปแบบโหดจัดแรมเครื่องก็ล่อไปประมาณเกือบ 17 กิกด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ frame rate อยู่ประมาณสัก 105 108 โอ้โอ้109 แล้ว โอ้แรงจัดนะครับผมก็ 2K เล่นได้ Full HD เล่นได้ และถ้าให้ผมพูดตรงๆอ่ะ 4K ผมก็ว่าเล่นได้ครับ แต่ว่า frame rate อาจจะไม่สุดจัดสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเพราะผมบอกว่า 4K เล่นได้เดี๋ยวก็หาว่าผมอวยอีกแล้วแล้วจะผลิต 5090 มาทำไมนะครับ แต่ก็เอาเป็นว่ามันก็เล่นได้แหละครับ แต่ว่าอาจจะปรับกราฟิกสูงสุดไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดู average frame กันครับสำหรับ Mon Hun Wilds แบบ Full HD Average Frame ออกมาเรียบร้อยอยู่ที่ 161 frame rate ด้วยกันนะครับสำหรับแบบ Full HD แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆสนใจก็คือแรมการ์ดครับ 16 กิกจริงๆครับ มันใช้ถึงนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองเกมต่อไปกันดีกว่า เกมต่อไปผมขอลอง test แบบ 2K ไปเลยนะ เพราะว่าถ้า test Full HD ผมมองว่ามันเหมือนเป็นการดูถูก 9060 XT เกินไป ลอง Delta Force กันต่อ 2K เช่นเดิมครับ ปรับกราฟิก Setting Ultimate สูงสุดนะครับ แล้วก็ปรับทุกอย่างสุดหมดอะใช้คำพูดว่าสุดหมด แล้วก็ในส่วนของตัว FSR เนี้ยเกม Delta Force ยังไม่รองรับเวอร์ชัน4 นะครับ เป็นเวอร์ชัน3 อยู่ เราก็เปิด FSR 3 Frame Gen ไว้ เปิด Super Resolution นะครับ ผมขอเป็น Quality เน้นสวยงามไปเลย ไปเรามาดูกัน โอ้โห การ์ด13,000ผมบอกตรงนะว่าใครที่มีคนแบบจะมีงบประมาณซื้อการ์ดจอในราคาประมาณหมื่นต้นๆเนี่ย 9060 XT น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าจะถูกใจมากที่สุดแล้ว ถ้าสมมติคุณไม่ได้เปิด Ray Tracing อ่ะ แล้วโอกาสยืดหยุ่นในการเล่นเกมอะไรต่างๆ ผมว่ามันค่อนข้างคุ้มนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นความแรงที่ใช้คำพูดว่าเป็นความแรงพลังดิบแล้วกันสำหรับใครที่แอนตี้ในเรื่องของตัว Multi Frame Gen นะครับ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก แรงจริงนะครับ เกม Delta Force ใช้แรมการ์ดอยู่ประมาณ 7.1 กิกนะครับ ดังนั้นเวอร์ชัน8 กิกยังคงเพียงพอ แต่ 16 กิกมันย่อมดีกว่า 8 กิกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็frame rate ดูดิ ค่อนข้างนิ่งมาก 174 175 frame rate คมๆเลยครับ นี่เก็บครับ เป็นไงล่ะ เก็บสวยๆเลยครับ นี่เก็บสวย เก็บเก็บเก็บสวย เก็บสวยดิ โอ้โห โคตรแรง โหมันผมบอกเลยว่าเป็นการ์ดจอที่แรงมาก ใช้คำพูดว่าแรงมาก เพราะว่ามีในส่วนของตัว frame gen เข้ามาเรียบร้อยนะครับ สามารถ gen เฟรมได้เช่นเดียวกัน แล้วก็อันนี้คือเป็นแบบ gen แค่เท่าตัวไม่ได้ gen แบบ gen over แบบ multi frame gen ขนาดนั้นนะครับ โอ้โห ใช้การ์ดใบนี้แล้วทรงพลังฆ่าได้หลายตัวเหลือเกิน เฮ้ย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  อ่ะลองดู Cyberpunk สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ปรับเป็นแบบ 2K แล้วก็กราฟิกผมปรับสุดเป็น Ray Tracing นะครับ เปิด FX ไว้ เปิด FSR 3 Frame Gen ไว้นะครับ Ray Tracing ผมเปิดหมด รอบนี้อยากจะให้ลองดูก่อนว่าถ้าเกิดอยากจะเล่น Ray Tracing อ่ะ AMD จะเล่นไหวหรือเปล่า ลองดูกันก่อนครับ นี่ 86 เฟรม โอ้โห ใช่เหรอ 2K เปิด Ray 80 เฟรม อันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับว่าแรงเกินความคาดหมายสำหรับเจ้าตัว 9060 XT นะครับ แล้วก็ใช้แรมการ์ดไปประมาณสัก 9.7 9.8 กิก อันนี้ก็ถือว่าดีมาก เอาจริงๆอ่ะ ถ้าสมมติเกมไหนรองรับพวก FSR อะไรพวกนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ FSR เนี่ยเปรียบเสมือน DLSS ของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแหละ แต่ว่ามันเป็นคนละชื่อกันนะครับ แต่ถ้าให้พูดโดยรวมความคุ้มค่าจ่ายเงิน 13,000ได้ความแรงประมาณนี้ ได้แรมการ์ด 16 กิกเท่านี้ มันคุ้มมากๆ มันเป็นตัวจบในปี 2025 ใครอยากจะประกอบคอมในช่วงประมาณงบ 20,000 กว่าบาทไม่เกิน 30,000 เนี่ย การ์ดจอตัวนี้ผมมองว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆครับ คือเล่น Ray ก็เล่นได้ แต่ถ้าปิด Ray ไปเลยเนี่ย ถือว่าแรงมากๆ ก็เดี๋ยวลองดู Average Frame สำหรับ Cyberpunk กันครับ Average Frame อยู่ที่ 90 frame rate ด้วยกันครับสำหรับ Cyberpunk เปิด Ray Tracing โหดๆเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวมาต่อกันกับเกม Forza Horizon 5 ครับ เราจะลอง 4K ไปเลย เพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายนะ แล้วกราฟิกครับ ผมปรับเป็นแบบ Extreme ลองดูกันดีกว่าว่า 4K กับการ์ดจอใบละ 13,000 จะไหวหรือเปล่า เปิดมา 100 เฟรมอีกแล้ว โอ้โห แรงอะไรกันขนาดนี้ อันนี้คือเล่นแบบ 4K นะครับ ซึ่งเอาจริงๆ เนี่ย ผมได้ลอง test แบบ 2K ไปแล้ว ถ้าสมมุติเป็น Forza Horizon 5 เนี่ย มันจะได้อยู่ประมาณสัก 140-150 เฟรม ถ้าเป็นแบบ 2K ส่วน 4K เนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ average เฉลี่ยน่าจะประมาณ 100 frame rate นะครับ ก็ได้แรมการ์ดจอที่แบบ เรียกว่ามันไม่โดนล็อกที่8กิกอะดูดิ ใช้ไป 11 กิกอะเล่นได้สบายนะครับ แล้วก็แรมตัวเครื่องใช้ไปประมาณ 16 กิกด้วยกัน ถือว่าแรงเลย แล้วก็ในส่วนของตัว GPU นะครับ ร้อนอยู่ประมาณ 50 กว่าองศา เรียกว่า ASRock ทำออกมาค่อนข้างดี ความร้อนการ์ดจอคุมออกมาได้ดีมากนะครับ กินไฟอยู่ประมาณ 180 วัตต์เท่านั้น ก็เอาตรงๆนะ เท่าที่ผมลอง test ถ้าคุณอยากจะเล่น 4K แบบปรับกลางๆอ่ะ การ์ดจอใบนี้น่าจะเล่นได้สบายๆ หลายๆเกมเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติเป็นเกมที่แบบไม่ได้กินสเปคโหดมาก ปรับสุดก็ยังไหวอยู่ แต่ถ้าจะเอาแบบชัวร์ๆ 2K เล่นได้ทุกเกมแบบปรับสุดนะครับ เกิน 60 เฟรมได้แบบสบายๆ เลยก็เดี๋ยวลองดู Average กันว่าจะได้สักเท่าไหร่กันครับ นี่เลย Average 92 frame rate ด้วยกันครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงมากๆ กับการเล่นแบบ 4K Forza Horizon 5 ครับ ลองมาดูเกม Spider-Man อีกหนึ่งเกมนะครับ อันนี้ผมจะเปิดเป็นแบบ 2K แล้วก็เปิดตัว Frame Gen นะครับ ซึ่งเกมนี้รองรับ FSR 4.1 พอมารองรับ FSR 4.1 ปุ๊บเนี่ย ผมก็เลยอยากจะลองดูนะครับว่าถ้าเราเปิด Ray Tracing เข้าไปด้วย ปรับเป็นแบบระดับ High Preset Graphic เป็นแบบ Very High อยากจะบอกเลยนะครับว่าการ์ดจอราคา 13,000 คุณพระช่วย 144 เฟรม 160 เฟรม คือเปิด Ray Tracing เล่นโคตรลื่นน่ะ เอาจริงๆ ผมแอบช็อกเลยนะเนี่ยคือ พูดง่ายๆว่าถ้าสมมุติคุณอยากจะเล่น Ray Tracing ครับ ถ้าเกมนั้นรองรับ FSR 4 นะ มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเฟรมไม่ drop เลย แรงมาก โอ้โห 120 เฟรม และดูแรมการ์ดจอล่อไป 15.1 กิก แรมเครื่อง 20 กิก โอ้โห Spider-Man นี่เอาจริงๆ ถือว่าเป็นเกมกราฟิกสวยที่กินสเปคแบบสมเหตุสมผลสำหรับผมนะ คือไม่ใช่ว่ากินสเปคสูงแต่ภาพไม่สวย อันนี้คือเป็นเกมที่สวยแล้วก็กินสเปคด้วย โอ้โห สวยมาก 140 150 20 กิก โอ้โห 13,000เล่นได้ขนาดนี้ อันนี้คือ 2K นะครับ ลองดู 4K กันนะครับ กราฟิกผมยังคง setting เป็น very high เหมือนเดิมนะ เปิด Ray Tracing เหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาลองดูกัน อันนี้บอกเลยครับว่า 70-80 เฟรม ว้า 80 frame rate แต่ ผมก็ต้องบอกตรงๆครับว่ามันไม่ได้ลื่นครับ คือภาพที่แบบลองลากอ่ะ ผมก็รู้สึกได้ว่าเฟรมมันไม่ได้เยอะเหมือนกับตัวเลขที่มันแสดงว่า 70 กว่าเฟรม อันนี้ก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะครับ ต้องยอมรับกันตามตรง แต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะ เนี่ยประมาณนี้ขึ้นอยู่กับสายตาคน แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ลื่น มันเหมือนกับ 40 กว่า frame rate อะไรประมาณนี้ มันอาจจะเป็นเพราะการ gen เฟรมขึ้นมาหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ด้วยการ์ดจอที่มีแรม 16 กิก หมดคำจะพูดนะครับแรม 16 กิกคือเป็นอะไรที่มันที่สุดของที่สุดแล้ว เนี่ยได้สบาย ได้ชิล ได้ลื่น ได้แรงมากนะครับ ใช้คำพูดว่าแรงแบบแรงเหลือล้นเลย นี่ โอ้โห ใช้งานเล่นเกมได้สบายๆ ถ้าเกิดอยากจะเล่น 4K จริงๆ กับ Spider-Man นะครับ ผมมองว่าอาจจะลดกราฟิก preset จาก Very High เนี่ย ให้เหลือสัก High นะครับ ให้เลข frame rate มันแตะ100ไปเลย เนี่ยพอแตะ100ไปเลย โอ้โห อันเนี้ยเริ่มรับรู้ได้เลยว่ามันมีความลื่นมากยิ่งขึ้น เฮ้ย 4K เล่นได้ว่ะ จูน setting นิด ๆ หน่อย ๆ คือแบบฉิวเลย อันนี้ผมเปิดปิด monitor blur นะ เวลาหมุนๆ มันก็เลยจะไม่เบลอนะครับ แต่ถ้าสมมติอยากจะแบบให้มันเหมือนเดิมกับตอนแรกที่เล่นอ่ะ ก็เปิด monitor blur เท่าเดิมก็ได้ มันจะอยู่ที่ 10 นะครับผม ปุ๊บ นี่ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับ 4K เอาจริงๆ 5060 น่าจะไม่ติดฝุ่น อันนี้พูดแบบจากใจเลยรู้สึกว่าไม่น่าเทียบได้ครับ ลองดู Star Wars Outlaws เกมนะครับ เกมนี้เราจะปรับเป็นแบบ 2K เช่นเคยนะครับ ตัวนี้รองรับ FSR 3 Upscale อะไรต่างๆ เปิดเป็นเน้น Quality นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวกราฟิกผมปรับเป็นแบบ Ultra เลยนะสำหรับเกมนี้นะ ก็เน้นสวยงามอ่ะเออคือเอาสุดเอาอะไรสวยไว้ก่อนนะครับ นี่ลองดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า 2K บอกแล้วมันคือการ์ดจอที่เอาไปเล่น 2K จะบอกว่าการ์ดจอ Full HD ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเล่น 2K ได้แบบ100เฟรมอีกแล้วอะครับผม โอ้โห แรมใช้ไปประมาณ 12 กิกสำหรับแรมการ์ดจอกำลังดีนะผมว่าแรม 16 กิกการ์ดจอเนี่ยกำลังสวยงาม 8 กิกไกลมันจะไปใช้พอสำหรับในยุคนี้นะครับ ก็เอาตรงๆเลย 9060 XT ตัวแรม 16 กิกราคาประมาณ 13,000 กับตัว 9060 XT ที่มันเป็นแรม 8 กิกอะถ้ามีตังค์เพิ่ม 2,000 บาท แล้วซื้อตัวนี้ผมมองว่ามันคุ้มกว่านะครับผมก็ลองดูเอาละกัน เพราะว่าอันนี้ผมก็ลอง test ให้ดูหลาย ๆ เกมแล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันใช้แรมเกิน 8 กิกมาเยอะมากเลยนะ จริง ๆ นะเขาน่าจะทำเป็นเวอร์ชั่นแบบสัก 12 กิกกับ 16 กิกมันจะได้แบบตัดสินใจได้หน่อย อันนี้คือแบบ 8 กิกกับ 16 กิกอ่ะเป็นผมผมเชียร์ 16 กิกเลยเพิ่ม 2,000 บาท แต่ว่าแรงกว่ากันแน่ ๆ เล่นได้ลื่น ๆ แถมในอนาคตเกมหลาย ๆ เกมมันจะกินแรมการ์ดจอเยอะมากกว่านี้ครับ ก็ลองตัดสินใจกันดู เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว RX 9060 XT ตัวนี้ผมต้องบอกตรงๆเลยนะว่า เกินความคาดหมายนะครับ กับราคาที่แบบ 13,000ได้แรม 16 กิก แล้วความแรงคือผมไม่พูดแล้วนะว่ามันคือการ์ดจอที่ออกมาเพื่อเล่นเกมแบบ Full HD เพราะผมได้ลอง test แล้วเนี่ยมันเล่นแบบ 2K ได้แบบสบายๆเลย ถือว่าเป็นการ์ดจอราคาดีที่มีความแรงโคตรแรงแล้วต้องบอกเลยว่าหลาย ๆ เกมในวันนี้ที่เราทำการทดสอบไปอ่ะยังคงรองรับแค่ FSR 3 อยู่นะครับ ซึ่ง Spider-Man รองรับ FSR 4 จะเห็นว่ามันแรงมากนะครับ คือเปิด Ray Tracing เปิดอะไรต่างๆ ก็ยังคงได้ความแรงที่แบบแรงมากๆ ดังนั้นรออีกสักนิดนึงครับ ถ้าสมมุติคุณซื้อการ์ดจอใบนี้ไปเล่นเกมใหม่ๆ ในอนาคตที่มันรองรับตัว FSR 4 แล้วเนี่ย คุณจะได้ประสิทธิภาพที่แบบว่า โอ้ว้าว โอ้เจ้า god มันยอดมากนะครับ แล้วก็หลาย ๆ เกมที่แบบมันมีอยู่ในท้องตลาดเนี้ย ถ้าเกิดเขาออกอัปเดต patch ออกมาให้รองรับ FSR 4 อ่ะการ์ดใบนี้คือโคตร king เลยนะ คือ 1 เลยราคามันค่อนข้างดี 2 เลยนะครับ ในเรื่องของแรมที่แบบมันมีตัวเลือกอะ8กิกกับ16กิกถ้าสมมติบ้านคุณใช้จอ Full HD ซื้อตัว8กิกไปเลยจบนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติบ้านคุณใช้จอ 2K ซื้อตัว 16กิกไปเลยจบ แต่ถ้าสมมติมีเงินเยอะพอ ผมก็แนะนำที่ 16 กิก อันนี้คือตอบโจทย์ได้มาก ๆ นะครับ แล้วก็นี่ อันนี้การ์ดจอ 3 พัดลม ซึ่งราคาที่ผมบอกไป อันนี้ผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ เป็นราคา AMD เปิดตัวมาสำหรับรุ่นตัวถูกสุด ถามว่าตัวนี้ควรเอาไปชนกับอะไรดี ในมุมผมอะ5060 Ti ได้แล้ว ไม่ควรเอามาชนกับ 5060 แล้วนะครับ ควรเอาไปชนกับ 5060 Ti ด้วยความแรง แต่ด้วยราคาที่มันถูกไง เออ มันก็ถือว่าตามนั้นนั่นแหละครับ ไว้เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสได้ลอง test RX 9060 XT ตัวที่เป็นแรม8 กิก เดี๋ยวผมจะเอามาทดสอบให้ได้รับชมกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ